หน้างานตอนเย็นนะคะ วันนี้เราขอนำเสนอรั้วรอบบ้านนะคะ หรือว่ากำแพงรอบบ้านนะคะ งานเทคอนกรีตทั้งหมดนะคะ แนวนอนสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะ แนวตั้งสูงอยู่ที่สองเมตร ตัวระเนงของเราจะสูงอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนนะคะ รวมความสูงของรั้ว สูงอยู่สองเมตรนะคะ แผงตั้งของเรากว้างอยู่แปดสิบเซนค่ะ ระหว่างช่องนะคะ ระหว่างช่องตัวนี้นะคะ แผงตั้งถึงแผงตั้งนะคะสองเมตรห้าสิบค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารั้วบ้านกำแพงบ้านนะคะ สามารถติดต่อทีมงานช่างฝน รั้วคอนกรีตมาได้นะคะ ตอนนี้ก็ประจำการอยู่ที่แถวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ งานเล็กงานน้อยเราก็รับหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเทคอนกรีตทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็ลงสีจริงแล้วสองรอบนะคะ ลงสีจริงรอบที่สองแล้วสวยงามมากค่ะ ตัวนี้แผงตั้งเราจะติดหินจิ๊กซอว์หรือว่าหินโคราชนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากทำรั้วบ้านกำแพงบ้านกำแพงกันดินสามารถติดต่อทีมงานกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายราคาให้เลือกค่ะ สามารถทำตามงบของลูกค้าได้นะคะ รับประกันผลงานนะคะ รับประกันผลงานทุกหน้างานค่ะ มีปัญหาทำใหม่ให้ฟรีเลยนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะรองพื้นไว้นะคะ รองพื้นเราก็ทาสีจริงไปหนึ่งรอบ รอติดระเนงก็เก็บสีจริงอีกรอบที่สองนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคำบอนตำบลคำไหลอำเภอศรีเมืองใหม่ของเรานะคะ เป็นงานรั้วรอบบ้านนะคะ พื้นที่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเมตรค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ดีไม่ดียังไงจะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ